ผมไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลยว่า อะไร คือสิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข
มองไม่เห็นเหรอวะ
พรข้อที่สอง กระต่ายน้อยขอเพลงกล่อมนอน จักจั่นและแมลงทั้งหลายจึงชวนกันมาขับกล่อมเพลงอันไพเราะให้กระต่ายน้อยฟัง กระต่ายน้อยนอนในเปลปุยเมฆนุ่ม มีจักจั่นและผองเพื่อนขับกล่อมอยู่ข้างๆ กระต่ายน้อยน่าจะนอนหลับได้แล้วสินะ แต่เอ๊ะ น้องขวัญ เป็นยังไงบ้าง นิทานที่พี่เล่าวันนี้สนุกไหมครับ
พี่คะกระต่ายมันหน้าตาเป็นยังไงเหรอคะ
กระต่ายเหรอ กระต่ายก็ตัวเล็กๆ มีหูยาวๆ แล้วก็มีขนสีขาวนุ่มๆไหมครับ
แล้วหูยาวๆของกระต่ายเป็นยังไงเหรอคะ
น้องขวัญ พี่หากระต่ายมาให้แล้ว ขนมันนุ่มเหมือนที่ที่พี่บอกเลยใช่ไหมล่ะ เนี่ยคือหูของมัน หูยาวเหมือนกัน ตัวก็เล็กด้วย น่ารักมากๆเลย
วันนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ความสุขที่ผมได้รับคือการให้ แม้เป็นเพียงสิ่งเล็กๆ แต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ช่วยแต่งแต้มจินตนาการของภาพในความมืดให้เกิดขึ้นกับผู้ที่ไม่มีโอกาสได้มองเห็น ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริง และอยู่ระหว่างดำเนินโครงการ
สวัสดีครับ กรรมการทุกท่านแล้วก็ผู้ชมทุกคนนะครับ พวกเรานะครับมาจากคณะครุศาสตร์ Chulalongkorn มหาวิทยาลัยครับผม ครับจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนหลับตาและชมเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะครับ เรื่องนี้นะครับตอนแรกที่ผมจะทำขึ้นมานะครับผมคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่คนดูจบแล้วจะต้องพูดออกมาว่ามันดี ครับผม ผมจึงได้ทำสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยครับ คือว่า ผมอยากทำความดีขึ้นมาหนึ่งอย่างที่คนตาดีๆอย่างเราเนี่ยมองไม่เห็นแต่ผู้ที่ตาบอดเนี่ยเขามองเห็น และในระหว่างการทำงานครั้งนี้ครับผมก็เลยเกิดความรู้สึกหนึ่งขึ้นมาว่าผมอยากที่จะทำกิจกรรมให้คนตาบอดจริงๆผมก็ได้สร้าง Facebook ขึ้นมาหนึ่งเพจครับชื่อว่า Activity for the Blind ซึ่งก็น่าจะเห็นอยู่ในเรื่องแล้วเหมือนกัน ผมก็เลยอยากจะขอพื้นที่ตรงนี้นิดนึงเพื่อบอกว่าสิ่งที่ผมจะทำต่อคืออะไรนะครับ สิ่งที่ผมอยากทำอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเล่านิทานให้น้องตาบอดแต่ว่าจริงอยู่ครับทุกคนสามารถอ่านหนังสือเสียงให้คนตาบอดฟังได้แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่เสียงพวกเขาไม่ได้รับรู้ถึงภาพไม่ได้รับรู้ถึงเสียงของมันดังนั้นผมก็อยากที่จะทำกิจกรรมการเล่านิทานตรงนี้ขึ้นมาครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะทำคือผมอยากพาคนตาบอดไปเที่ยวครับ หลายๆคนอาจคงขำว่าพาคนตาบอดไปเที่ยวเขามองไม่เห็นเขาจะสนุกได้อย่างไร แต่ผมอยากให้ทุกคนลองหลับตาลงดูนะครับ จริงอยู่ครับพวกเขามองไม่เห็น แต่พวกเขายังได้ยินเสียง พวกเขาได้สัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัวเขาได้กลิ่น เขาได้รับรู้ถึง ความสุขความรักความอบอุ่น และนี่แหละครับคือสิ่งที่พวกเราทุกคนสามารถทำให้กับเขาได้ สุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณโครงการนี้ที่ทำให้ผมได้เริ่มต้นทำ ภาพยนตร์สั้น จากผลงานที่สร้างสรรค์สู่การทำกิจกรรมเพื่อสังคมขอบคุณครับ
ค่ะขอเชิญอาจารย์สรันค่ะ
นะครับขอบคุณ สำหรับทีมอะไรนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่ไม่ทราบเข้าใจถูกไหมว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้เรา หันไปสนใจทำกิจกรรมให้กับคนตาบอดอันนี้เท่าเท่าที่ดูจากคลิปนะครับมาเริ่มต้นจากการที่เดินชนแล้วก็ รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับโกรธแล้วก็พูดอะไรไม่ดีออกไปแล้วพอเราไปพบว่า เฮ้ยเขาเป็นคนตาบอดนะอะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดความรู้สึกผิดในใจแล้วถ้าผมเชื่อว่า หลายครั้งนะครับที่เรามีแรงบันดาลใจในการ ทำอะไรที่ดีๆเนี่ยนะครับ มันอาจจะมาจากส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกผิดก็ได้นะครับบางบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ตั้งตั้งใจทำแต่ผมเชื่อว่ามันมีหลายคนแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับผมเลยรู้สึกว่าบางอย่างที่ผมอยากจะทำเนี่ยก็คือเพื่อชดเชยความผิดที่เกิดขึ้นในอดีต ว่าเราเคยไปทำอะไรไม่ดีไว้แล้วเราอยากจะชดเชยนะครับผมผมไม่รู้แต่ผมดูคลิปตรงนี้แล้วผมก็รู้สึกสะท้อนถึงตัวเองนะครับว่าบางครั้งเราอยากจะทำอะไรให้มันดีเนี่ยเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะผิดพลาดอะไรบางอย่างที่ ที่เราอาจจะแก้ไขไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือทำเพื่ออนาคตแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งผมเห็นจากคลิปตรงนี้ก็คือว่าสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยมันเกิดรอยยิ้มและความสุขนะครับแม้กระทั่งผมเป็นคนที่นั่งดูเนี่ยนะครับผมก็ก็รู้สึกถึงความสุขนั้นขอบคุณครับที่ทำสิ่งดีๆนะครับถึงแม้ว่ามองไม่เห็นแต่ว่าผมรับรู้ได้ครับขอบคุณครับ
ขอเชิญพี่ปลื้มครับ
ชอบตอนเริ่มมากครับ ชอบตอนเริ่มมากนะฮะตอนเริ่มรู้สึกว่าพระเอกเดินชนปุ๊บไม่เห็นเหรอเฮ้ยมีการใส่ ลูกเล่นเข้าไปในแผ่น แล้วก็หันมาเห็นเออคนตาบอดว่ะ เออผมชอบลูกเล่นตรงนี้แล้วก็หันมาดูใหม่ว่าเออไม่เห็นไง อ่ะแต่ผมรู้สึกตัวเอกมันผีเข้าเกินไปอะครับ ผมรู้สึกตัวเอกโผล่มาไม่เห็นเหรอแล้วตัดมาอีกทีไปอ่านหนังสือให้เด็กแล้วผมรู้สึกว่า มันมันมัน มันยังดูเปลี่ยนดูเปลี่ยนบุคลิกตัวเอกเร็วเกินไปนิดนึงนะฮะเนี่ย ก็ส่วนในส่วนอื่นๆเนี่ยผม ก็ชอบหมดครับ ไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าติดขัดมากเกินไปอาจจะมีส่วนของนักแสดงหน่อยฮะในส่วนของนักแสดงยัง ยังรู้สึกแสดงแสดงไปนิดนึงนะฮะอยากให้แบบดูมีความเป็นธรรมชาติของแบบว่าของผู้ใหญ่ที่ไปเล่นกับเด็กนะฮะไปเล่นกับคนตาบอดไปเล่นกับเด็กแบบว่าธรรมชาติไงเฮ้ยน้องเป็นไงบ้างอ่าเป็นไงสนุกไหมแต่ว่าแบบเมื่อกี้มันจะดูแบบว่าดูแข็งไปนิดนึงเนาะในส่วนในส่วนของการแสดง แล้วก็แต่ที่ผมประทับใจทีมนี้ที่สุดคือความตั้งใจครับโครงการนี้ดีแน่นอนครับดีกันนะ แต่ว่านอกเหนือจากที่ เรามาทำคลิปกันนะฮะทุกทีมที่ทำคลิปกันเนี่ย มีใครตั้งใจจริงๆบ้างไหมที่จะทำความดีอะไรสักอย่างให้สังคม สุดท้ายการจะทำความดีเรารู้สึกอายรู้สึกกลัวรู้สึกเหมือนจะสร้างภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกไม่แคร์เลยผมรู้สึกว่าแค่เราทำดีแล้วคนที่ได้รับความดีของเราเขาได้ไหม ถ้าเขาได้คือจบฮะได้คือจบเลยไม่ว่าจะสร้างภาพมาหรือเปล่าหรือไม่สร้างภาพหรือ หรือดาราไปบริจาคของให้กล้องถ่ายอะไรเขาได้ไหมอะได้ก็จบผมรู้สึกว่าแค่ทำดีแล้วอีกฝ่ายที่ได้รับ จากเรามันได้ครับดีอันเนี้ยผมรู้สึกว่าความตั้งใจจากการทำคลิปมันต่อยอดไปสู่สิ่งที่น้องจะทำต่อใช่ไหมฮะเมื่อกี้น้องบอกว่าน้องจะตอนนี้น้องทำเพจเกี่ยวกับคนตาบอดถูกต้องไหมฮะน้องตั้งใจจะทำอะไรบ้างนะครับ จะพาคนตาบอดไปเที่ยวจะพาไปไหนครับ
ก็ ผมอยากพาเขาไปสวนสัตว์ เขาไม่เคยถ้าอย่างสมมติที่เขาเป็นคนตาบอดที่ยังเป็นวัยเด็กอะนะครับ
ฮะ
ผมก็อยากให้เขาได้ได้เห็นภาพเหมือนกันว่ากระต่ายหูยาวเป็นยังไงช้างตัวใหญ่ใหญ่เป็นยังไงหรืออยากจะให้เขาได้ถ้าสมมติคนตาบอดที่เขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่เหมือนเราเวลาเราไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอ่าภูเขาไปเที่ยวธรรมชาติเขาก็จะได้รับรู้อย่างสมมติไปธรรมชาติเขาก็จะได้ยินเสียงต่างๆรอบตัวเขา
ครับ ครับ โอเค
อย่างเงี้ยครับ
เยี่ยมครับ
ครับผม
พี่ประทับใจมากในความพยายามนี้ครับเงินค่าที่เป็นกรรมการของพี่ในโครงการนี้วันนี้พี่ขอมอบให้น้องไปช่วยคนตาบอดครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ต่อไปขอเชิญพี่ปิงค่ะ
ครับ เอาตัวคลิปก่อนละกันเนาะตัวคลิปก่อนคอมเมนต์เฉพาะคลิปก็เป็น เป็นเอาถ้าถามเราเป็นงานที่ค่อนข้างธรรมดาเป็นงานที่ค่อนข้างธรรมดาเพราะว่า มันไม่มีหน้าตาอะไรดึงดูดคือทุกอย่างมันก้าวกระโดดเร็วไปหมดความรู้สึกก้าวกระโดดเร็วไปหมดจากตัวละครที่รู้สึกแบบนี้ไปรู้สึกแบบนี้ได้ยังไงไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง หรือแม้กระทั่งจังหวะที่จะเฉลยเรื่องว่าตัวละครไปเดินไปทำอะไรไปหาอะไรอยู่อะไรเงี้ยฮะจังหวะที่เฉลยว่าเขาไปซื้อกระต่ายอะไรเงี้ยคือจริงๆจังหวะมันสำคัญมากเหมือนกันนะการที่เราจะเฉลยเพื่อให้คนดูรู้สึกว่า เฮ้ยเขาไปทำอะไรวะเขาเดินออกไปหาอะไรเขาได้ผ่านความยากลำบากอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ มันมันธรรมดาไปหมดเลยมันเล่าเป็นเส้นตรงเส้นตรงจนสุดท้ายเอากระต่ายมาให้แล้วก็เล่าให้น้องฟังว่าเป็นแบบนี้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  มันมันเป็นกราฟนิ่งๆสำหรับเราหมดเลยมันเลยทำให้ตัวชิ้นงานไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากครับคือถามว่าเล่าเรื่องได้ไหมเล่าเรื่องได้แต่ไม่มีความรู้สึกที่พิเศษออกมานะครับแต่ไอความรู้สึกที่พิเศษก็คือสิ่งที่น้อง ทำอยู่เองอยู่แล้วอะไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้เลยอะไม่ได้คิดกับโครงไม่ได้เกี่ยวกับโครงการนี้เลยอะครับ ความรู้สึกที่น้องมีอยู่แล้วการที่น้องอินกับเพจ Activity for the Blind ของน้องที่น้องเล่าเมื่อกี้ที่น้องพูดว่าน้องอยากทำอะไรบ้าง นั่นเป็นความรู้สึกที่พิเศษอยู่แล้วที่น้องได้จากโครงการนี้ฮะเพราะฉะนั้นพี่ก็รู้สึกว่า ถ้าถามว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จไหมก็ น้องคือคำตอบอะครับว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้ว
สุดท้ายขอเชิญพี่สิงห์ครับ
ครับ เอ่อพี่ว่าน้องใช้สื่อได้ถูกต้องนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่สื่อควรจะทำต่อสังคมมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็ก ๆ อย่างนี้ หรือว่าในระดับสื่อระดับชาติก็ตาม <coughs> สื่อควรจะเป็นกระบอกเสียงให้สังคม เพื่อหันไปดู issue ต่างๆ หันไป สร้าง action นะครับ คือแน่นอนความบันเทิงโลกเราต้องมีซุบซิบดาราอะไรก็ว่าไป แต่ว่า พี่ว่าสิ่งที่น้องทำอยู่คือหัวใจของสื่อ มันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเอ่อถ้าคอมเมนต์ในแง่ศิลปะของคลิปที่ทำมาเนี่ยก็ ก็ยังมีหลาย ๆ อย่างที่น่าปรับปรุงได้ แต่ว่าเราว่าหัวใจสำคัญของกลุ่มน้องไม่ใช่ตรงนั้นนะครับ มันคือ น้องมีสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วน้องใช้สื่อในการเชื่อมมันกับคนอื่น ซึ่งคำว่าสื่อด้วยความหมายของมันเองมันก็คือการ การสื่อสารนะครับ <coughs> เอ่อตัวพี่เองพี่ก็พยายามจะทำสื่อพวกนี้ให้ได้เยอะที่สุด คือสื่อที่ไม่ใช่คนดูเสร็จแล้ว รู้สึกแบบ แย่จังเลยอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับหรือแบบดีจังเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ คือเราต้องมีสื่อที่บอกว่าคุณรู้สึกร่วมแล้วคุณไปทำอะไรต่อได้บ้างนะครับผมทีนี้เนี่ยความเป็นศิลปะของคลิปเนี่ยมันจะช่วยให้คนรู้สึกร่วมได้มากขึ้น แล้วกระตุ้นคนได้มากขึ้นนะครับผมอย่างที่เอ่อ ปิงบอกเมื่อกี้นะครับก็คือว่า มันมันยังมีหลาย ๆ อย่างที่เราเล่าให้มันน่าสนใจได้ ถ้าพี่เล่าเรื่องคนตาบอดนะ พี่จะให้จอดำมืดเลย เออแล้วก็ให้ ให้ ตัวเอกเราเนี่ยพยายามอธิบายว่ากระต่ายมันหน้าตายังไง แล้วให้เป็นเสียงของน้องออกมาบอกว่า ไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจคือให้เขารู้สึกร่วมจริง ๆ ว่าสิ่งที่เราแบบรู้สึกว่าแบบกระต่ายมันก็หน้าตาอย่างนี้มันเข้าใจง่ายจะตายคนตาบอดเขาต้องใช้ความพยายามขนาดไหน ในการเข้าใจให้ได้ว่ากระต่ายคืออะไร เออซึ่งซึ่งถ้าทำเป็นอย่างเงี้ยมันคือศิลปะในการเล่าเรื่อง แล้วมันจะยิ่งทำให้คนที่อยู่ในสังคมร่วมรู้สึกร่วมกับสิ่งที่เราอยากสร้างขึ้นมาได้อีกต่อไปครับผมแต่โดยรวมขอชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบ